Hashtag Feelingnuts ที่มีต้นกำเนิดมาจาก Check One Two องค์กรการกุศลในอังกฤษที่เขาทำแคมเปญนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าอยากจะให้โรคมะเร็งลูกอัณฑะเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น คนปลุกกระแสขึ้นมาก็คือ Rick Edwards พิธีกรชื่อดังของอังกฤษที่ถ่ายภาพกุมเป้าตัวเอง แล้วท้าต่อไปที่ Ricky Gervais ดาราตลกชื่อดัง จากนั้นภาพกุมเป้าและ Hashtag Feelingnuts ก็ระบาดไปทั่วโซเชียลเน็ตเวิร์ก
Co-working Space แปลตรงตัวก็คือพื้นที่ทำงานร่วมกันที่สร้างบรรยากาศโดยเอื้อให้คนที่มาใช้บริการได้ทำงานร่วมกันได้ เป็นเทรนด์ที่ตอบสนองคนเมืองรุ่นใหม่อย่างฟรีแลนซ์ คนที่เดินทางบ่อย สตาร์ทอัพ และเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กที่มองหาพื้นที่ทำงานรูปแบบใหม่ที่แตกต่างจากออฟฟิศแบบเดิมๆ
เราทำ co-working space เนี่ยมันมาจากที่ว่าเราอยากเห็นคนนั่งทำงานเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเป็นห้องโถงใหญ่ๆโถงหนึ่งแล้วแบบทุกคนก็กั้นกั้นคอกแล้วแบบว่าเหมือนเป็นโรงงานผลิตงานออกมาอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีส่วนที่ support การทำงาน มีอินเทอร์เน็ตที่ความไวพอสมควรนะคะ เครื่องปริ้นเครื่องสแกน เครื่องส่งแฟกซ์ส่วนนี้ก็ควรจะต้องมี
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะ work ไปเลย
Work ไปเลย
ในต่างประเทศนะคะ food truck เป็นที่นิยมมากในกลุ่มคนทำงานที่มีชีวิตเร่งรีบ อาศัยการเดินทางไปกินกันไปนะคะ ด้วยราคาที่ไม่แพง แถมยังไม่มีค่า service charge อีกด้วย
Location แรกที่ปากซอยรามบุตรี ร้านเบอร์เกอร์นานาชาติที่มาในคอนเซปต์สะใจ ใหญ่โหด คน love เบอร์เกอร์ต้องลอง ถัดไปเอาใจคนรักอาหารญี่ปุ่น Japanese Food Truck จานด่วน เมนูสบายกระเป๋า ย่านทาวน์อินทาวน์สะดวกอร่อยและก็ประหยัดเจอ สาม คำนี้เข้าไป ติดใจทุกราย
ใครกลัวไม่อินต้องตามไปกินเลยนะ มัน
กำลัง
จะมา มันใหญ่มากในครั้งนี้นะ เขาจะมาบำบัดเราด้วยเสียงเพลง
จ้า
ซึ่งแนวดนตรีที่ค่อนข้างโดดเด่นในปีนี้ก็คือ อี ดี เอ็ม
Electronic Dance Music ที่ต้องบอกว่าโดดเด่นตั้งแต่เพลงธีมเลยแหละครับ
ได้โปรดมุ่งมั่นอีกครั้งรวมกันสู่โลกเดียวกัน จุดหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง
ใครที่รักใคร่ในแนว อี ดี เอ็ม นะคะ แนะนำเวทีน้องใหม่ปีนี้เลย มีชื่อว่าเวทีหมี by เท็ด
นอกจาก อี ดี เอ็ม แล้วอีกหนึ่งแนวที่มาแน่นอนนั่นก็คือแนวสามช่า
อืม สามช่านะ
ใช่ใครที่ชอบส่ายสะโพกชอบจังหวะสามช่าเชิญได้เลยที่เวทีกอดซิลาและเดี๋ยวไปมันกันแบบใหญ่ๆเลยที่มันใหญ่มากวันที่
ใช่
หกถึงเจ็ด ธันวาคมโบนันซ่าเขาใหญ่แล้วเจอกันนะจ๊ะ
เจอกัน แล้วมาอัปเดตเรื่องเทรนด์กันได้ในรายการ Whappening
Whappening ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงทางช่องวัน
และติดตามกระแสเทรนด์ฮิตได้ทาง Facebook Fanpage Pepsi Thai รู้แล้วแชร์ต่อด้วยนะคะ
รู้แล้วแชร์ต่อด้วยนะครับ